คุณก็รู้ว่ากระแสไฟฟ้ามีอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน กระแสไฟฟ้าเพียง ยี่สิบห้า โวลต์ส่งผลให้ร่างกายได้รับความบาดเจ็บ กระแสไฟฟ้า หนึ่งพัน โวลต์ส่งผลให้เสียชีวิตทันที ในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มักมีการติดตั้งตู้ไฟฟ้าแรงดันสูง ซึ่งมีแรงดันตั้งแต่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์จนถึงระดับ หมื่น โวลต์ ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่จประดับหัวหน้างาน หรือแม้แต่เจ้าของกิจการ มีความจำเป็นอย่างมากค่ะที่ต้องใส่ใจเลือกใช้แผ่นยางปูพื้นฉนวนไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานมาติดตั้งหน้าตู้ไฟฟ้าเพื่อป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้าให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน บางคนอาจบอกว่าตู้ไฟฟ้าก็มีสายดินอยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องติดตั้งแผ่นยางปูพื้นฉนวนไฟฟ้า ก็มีคนคิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ท้ายที่สุดก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น ขณะปฏิบัติงาน มีพนักงานเสียชีวิตจากการโดนไฟฟ้าช็อต นำมาซึ่งความสูญเสียเป็นอย่างมาก ส่งผลกระทบทางด้านจิตใจครอบครัวผู้เสียชีวิต เพื่อนร่วมงาน ทรัพย์สินของบริษัท รวมถึงตัวเงินที่บริษัทต้องจ่าย ซึ่งสูงกว่าราคาแผ่นยางไฟฟ้าหลายสิบเท่า สิ่งของเมื่อสูญเสียไปแล้ว ยังสามารถซื้อกลับมาได้ แต่ชีวิตคนเราเมื่อเสียชีวิตแล้วไม่สามารถซื้อคืนมาได้ และนี่ก็คือเหตุผลที่โรงงานอุตสาหกรรมมีความจำเป็นที่ต้องใช้แผ่นยางปูพื้นฉนวนไฟฟ้า เพื่อติดตั้งบริเวณหน้าตู้ไฟฟ้าและพื้นที่จุดเสี่ยง ป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้าตั้งแต่วันนี้เถอะค่ะ โดยการเลือกแผ่นยางไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานผ่านการทดสอบตามมาตรฐาน ไอ อี ซี มีใบเซอร์รับรอง มี Test Report มี ซี โอ เอ รวมถึงต้องมีการรับประกันสินค้าด้วยค่ะ และที่สำคัญคุณต้องเลือกซื้อแผ่นยางปูพื้นฉนวนไฟฟ้าจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเท่านั้น ที่จะสามารถเลือกแผ่นยางไฟฟ้าให้คุณอย่างปลอดภัย แนะนำวิธีการติดตั้งรวมถึงข้อควรระมัดระวังในการใช้งานแผ่นยางไฟฟ้า เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการใช้งานของคุณ และนอกจากนี้การติดตั้งแผ่นยางปูพื้นฉนวนไฟฟ้า ยังเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยเรื่องความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าอีกด้วย ติดตั้งแผ่นยางไฟฟ้าตั้งแต่วันนี้เพื่อความปลอดภัยของคุณ ผู้ปฏิบัติงานและบุคลากรในองค์กรทำงานได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยทุกขณะปฏิบัติงาน ด้วยความปรารถนาดีจากแผ่นยางไฟฟ้า ElectroMer แผ่นยางไฟฟ้าที่ดีที่สุดของคุณ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยางไฟฟ้า สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทาง ไลน์ Official Account แอส ไอ พี ที ไอ Rubber หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป กล้วยพิชัยกรุ๊ป Marketing Engineer